ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในช่อง KasamZa CH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับวิธีผ่านอีเวนต์เนาะก่อนอัปเดตนะครับซึ่ง ก่อนอัปเดตคือจบภายในหนึ่งนาทีนะครับก่อนอัปเดตนั่นเองซึ่งนะครับก็ใกล้จะอัปเดตแล้วเนาะแต่วันนี้คลิปผมเนี่ยจะมาสอนวิธีจบเร็วๆนะครับก็ได้ นะครับฟาร์มทำการฟาร์มดีโลเร็วๆนะครับผมโอเค นะครับก่อนจะจะอัปเดตเนาะนี่ครับในการฟาร์มดีโลวันนี้นะซึ่งนะครับตัวที่ผมจะใช้ในการลงอีเวนต์ครั้งนี้นะครับในการจบภายในหนึ่งนาทีนะครับผมจะใช้เป็น S นะครับเลเวลหนึ่งร้อยเนาะแล้วก็เซตประมาณนี้นะครับ Ultra นะครับแล้วก็ใช้เป็น เซต ใช้ดาบแล้วก็เป็น แล้วก็เซตที่เหลือเป็นของเซตกระต่ายหมดเลยนะเป็นรองเท้ากระต่ายเสื้อกระต่ายแล้วก็หมวกกระต่ายนะครับหูกระต่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ buff ศูนย์จุดห้า เนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อัตราหลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ นะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเนาะครับ stat ผมจะเป็น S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  หมดเลยนะไม่มี O ลบหรือไม่มี O นะนะเป็น stat S S หมดเลยนะครับ มา คลิปแล้วก็ต่อไปครับผมใช้ ปรับนะครับผมใช้เซต นี่ครับผมใช้รองเท้ากระต่ายหลบอัตราหลบหลีกแล้วก็ตรงนี้เป็น damage นะครับซึ่งผมแนะนำว่า ถ้าอยากให้เซเบอร์ยืนนานนะครับผมให้เป็นเซตอันนี้ไปเลยนะครับเป็นเซตหลบนะครับนี่อันนี้ นะครับผมแนะนำว่าแชร์นี้นะเพราะว่าเซเบอร์มันจะได้ยืนนานนะครับเวลาโดนบอสตีอะไรเงี้ยนะครับ เนาะเซเบอร์ก็จะตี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 ไปเรื่อยๆแทงให้เอสได้ตีแบบดีนั่นเองนะครับตีได้นะแล้วก็ผมก็ทำเป็น ultra นะครับ นะครับแล้วก็เซตรองเท้านะครับแล้วก็เซตเสื้อเสื้อ legendary นะครับแล้วก็หมวกนะครับเป็น buff ดุบนะครับ buff ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ นะเป็น buff ดุบคือ buff ดุบมันเป็นยังไงครับก็คือเวลาเราจะเรียกตัวมันออกมาทีมันออกมาสองตัวเลยนะปกติเราจะเรียกมาได้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น buff ดุบเนี่ยมันจะออกมาสองตัวเลยนะนั่นเองนะครับนารูโตะ ผมแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับ เอ่อ <laughs> เดี๋ยวนะคือนะครับผมใช้เซตนี้เนาะก็คือใช้เป็น นะครับแครอทกับหมวกกระต่ายหรือเปล่านะใส่หมวกกระต่ายไปด้วยดีกว่า ปึ๊บอ่าใส่หมวกกระต่ายไปด้วยนะครับผมจะใช้เซตกระต่ายทั้งหมดนะครับรองเท้าไม่มีเนาะ นะครับแล้วก็อัตราหลบหลีกคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำเป็น ultra ทำไมถึงให้เอานารูโตะไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เป็นนารูโตะสามดาวนะเพราะนารูโตะสามดาวเนี่ยนะครับ มันเอาข้อดีมันของมันคือวิ่งเร็วนะครับ เจ็ดจุดหก เลยนะครับ เจ็ดจุดหก แต่ข้อเสียคือ damage เบามากตีไม่แรงเบาจริงๆ นะผมแนะนำว่าเป็นนารูโตะอันนี้ดีกว่านะครับคือสามตัวนี้ก็พอครับคือไม่จำเป็นต้องว่าเอาเอาหลายตัวนะครับในการจบหนึ่งนาที นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะจบภายในหนึ่งกี่หนึ่งนาทีเท่าไหร่นะครับผมอ่าเซตนี้ที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันนี้ผมเล่นเซตนี้อยู่นะไปเดี๋ยวเรา ไปเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็กดโหวตไปเลยนะครับ แล้วก็ สามารถเปิด autoplay เล่นได้เลยนะ เปิด autoplay ไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดมาตรงนี้นะครับ เปิดทีแล้วก็ แนะนำนะครับให้อัพเอสไปก่อนเลยนะครับนี่ครับเอสไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาอัพนารูโตะนะครับนี่อัพเอสกับนารูโตะนะครับ สามารถ อ่า เอ เอฟ เค ได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่สอน เอ เอฟ เค นะ เอ เอฟ เค ยังไง
Globe trying to protect your soul.
ไหมจบแล้ว ปึ๊บปึ๊บ นะครับนี่ไหมหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีสามสิบห้าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้เปิด autoplay แล้วอัพเอสเลย จริงๆนะครับ ก็ใครที่ชอบชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง KasamZa CH ด้วยนะครับผมคลิปนี้ถ้าเป็นเนื้อสาระดีๆนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม นะคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้ผมเนี่ย ทำคลิปต่อนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ทำการ live stream เกมบางเกมด้วยนะครับผมโอเคก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ